น้องแอนว่าน้องแอนจะไปดัดผมลอนใหญ่นะคะ จะเปลี่ยนลุคหน้าใหม่ค่ะ เบื่อผมตรงค่ะ ลองทำลอนดูเข้าท่าไหมคะ ดูจะแก่เกินไปไหมคะ เนี่ยน้องแอนน่าจะไปดัดลอนใหญ่ แล้วก็เวลาเซ็ตผมมันก็จะมีน้ำยาเซ็ตให้ค่ะ ว่าจะไปลองดู เพราะว่าไว้ผมยาวมาตั้งแต่ เป็นสาวแล้วค่ะ ตัดไม่รู้กี่รอบแล้วถ้าไม่ตัดโอ้โห ยาวนั่นแหละ ยาวถึงพื้นเลยค่ะ เพราะว่าน้องแอนเป็นคนที่ชอบไว้ผมยาว เนี่ยว่าจะไปดัดลอนซะหน่อยค่ะ แต่ไม่รู้จะเข้าหน้าตัวเองหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าหน้าก็ต้องเสียเงินและก็เสียเวลาไปยืดผมอีกค่ะ ก็จะลองดูหลายๆวิธีนะคะ เพราะว่า อายุเยอะแล้วก็จะแบบเราจะไว้ผมตรงตลอดก็ไม่ได้ค่ะ เราจะลองไปดัดลอนเอาลอนใหญ่ๆดูค่ะ เพราะว่าเคยไปดูใน YouTube แล้วมัน รูปหน้าเป็นอย่างนี้ก็จะลองดูสักหน่อยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ากันหน้าตัวเองหรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้องแอนเป็นคนไว้ผมตรง ถ้าอยากทำผมลอนก็จะมีเครื่องทำลอนผม แล้วก็ส่วนมากจะทำเองค่ะ เพราะว่าใช้ความร้อนไม่เยอะเหมือนที่ช่างที่ร้านเขาทำ ถ้าร้านเขาทำเขาจะใช้ความร้อนเยอะแล้วผมเรามันจะเสียมันจะแห้งกรอบและนี่น้องแอนก็จะ ใช้ครีมหมักผมอาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ แล้วจะหมักแล้วจะเป็นคนที่ชอบดูแลผมมากเลย แต่ก่อนเคยผมเสียค่ะ เคยไปให้เขาทำลอนแล้วทีนี้ ช่วงนั้น น้องแอนไปงานเลี้ยงของวิทยุชุมชนที่อยู่ในกองพลนี่แหละค่ะ ให้เขาไปทำให้ เขาไปทำลอนจนผมน้องแอนขาดข้างหลังอะขาดโอ้โหขาดเป็นกำออกมาเลย เพราะว่าพอทำเสร็จแล้วก็ร้อนๆเขาก็จะมีสเปรย์น่ะฉีดมันแข็งทีนี้น้องแอนกลับมาน้องแอนก็เอามือล้วงเข้าไปตรงท้ายทอยนี่ค่ะโอ้โหเป็นกำออกมา ตั้งแต่นั้นแหละค่ะเข็ดเลยไม่ไปให้เขาทำลอนเลย ถ้าเป็นพวกยืดเนี่ยให้เขาทำให้อยู่ค่ะ เพราะว่าน้องแอนเนี่ยยืดผมมา2 ปี 3 ปีแล้วค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนทรงผมนี่ว่าจะไปให้เขาทำลอนดูค่ะ ว่ามันจะเข้ากับหน้าตัวเองเปล่า ว่าจะเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่ ทีแรกว่าจะไปตัดสั้นค่ะ ไปตัดผมบ๊อบทีนี้โอ้โห ไม่ไหวไม่ใช่เด็กๆวัยรุ่น ว่าจะไปตัดบ๊อบซะหน่อยนึงก็ เดี๋ยวว่าก็ว่าจะไปเอาลอนใหญ่ดีกว่าค่ะ ต้องรอดูก่อนค่ะ ช่างจะอีกสักเดือนหนึ่งก่อนกลับปีใหม่ค่ะ ถ้าตอนกลับปีใหม่ถ้าน้องแอนลงในไอ้นั่นน่ะ ลงในรูปในโปรไฟล์ใน YouTube ก็แสดงว่าน้องแอน ตัดสินใจทำผมใหม่ค่ะ ลองดูนะคะว่าจะเข้าท่าไหมคะ ขอบคุณค่ะ